แอ๊ดเทวดานะครับ เรื่องนำไฟ เข้าสู่ฐานแล้วนะครับ แอ๊ดเทวดานะครับ นี่เทพกาโตะนะครับนี่ครับนำทีมงานนะครับแอ๊ดเทวดา ครับช่างบ่มีตัวเลขนะครับแอ๊ดเทวดานะครับ
ปลอดภัยได้ ขึ้นสูงสูง ลงสตาร์ตกไกลๆได้หลายๆ ขอทีมงานแอ๊ดเทวดาจงโชคดี3 2 1ไป
ไปลูกไป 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 ไปลูกไปไปลูกไปไปลูกไป ไปลูกไปที่นี่เลยนะครับ เดินทางดีมากๆนิ่งมากๆเนียบมากๆนะครับแอ๊ดเทวดานะครับเทพกาโตะนะครับมื้อนี้นะครับ
คือ บ่อแตกต่างก็ดีของไฟหางไงนะครับ ผู้ใดกันก็
ไปลูกล่างไป
นั่นละพอมีมองนี้ละมองมันกำลัง หน่วยมันจะต้อนได้เลย เดี๋ยว บอกมันบอกไปยังไงมาก่อน
ไปลูกล่างไป
ลาออกลาออก ครับ ตาไว้ดูโยนะตาไว้ดู ตาไว้ดู สีเรียบร้อย ลงตาเอ๊ะ ไทยสุรินทร์บริแสนเป็นแสน400แสนเดียว เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเด้อ ครับไปดูทุกเอของเราได้นะครับ มา สลับกันครับต่อจากนั้นผมไปดูครับ
ไปว่าใส่หรอบ่รู้ว่าใส่หรอ บ่รู้ว่าใส่หรอบ่รู้ เห็นไหม อ๋อนี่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  นี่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 
อีกคนยันแมบอยู่แถวนี้ล่ะสูงเลย
เบานะครับพี่น้องครับ
รับสวยหน่อย
80กับผ่านแล้วครับผม
ได้60คุณหมอทุรัก ได้ล่ะ
นี่
ถอยไปเรื่อยๆยังไงมันกู้ครับผมแบบนี้แบบที่แรก ไม่ได้พักกัน เสียอามเอาขี่มันไป บ่รางวัลโอ้ รางวัลเมากันไหม แต่ว่าคือไทยมันเสียอามมันเอาขี่มันไป เสียอามได้แมงเมา เช็คไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่ามีผลกับรางวัล20 พัน
มันได้50พูดแล้วบอกไป
ครับ ขึ้นว่าขามนะครับรางวัล ขึ้นว่านะครับ30 พัน ครับพอได้ขึ้นครับถามเลยบาท ครับมาหาปากขาว40 พัน ครับสวยงามมากๆมาแล้วมาแรงเลยนะแอดเทวดา50 พัน ตามลงมา เติม455
เหลือ55คะแนนนะครับ